เนี่ยไข่เปียกครับทุกคน สวัสดีครับอยู่กับผมเสเพลย์ Channel นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาแก้มือกับเจ้าตัวนี้ครับเจ้าอีจู้นะฮะเนื่องจากคลิปที่แล้วครับผมไปดักแล้วมันไม่ได้ปลาหรือว่ามันไม่มีอะไรติดนะครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็ผมพาเซียนดักอีจู้มาครับนี่ครับนี่คุณลุงนี่วันนี้คุณลุงเขาจะพาผมไปดักเนื่องจากคลิปที่แล้วผมก็หลังจากคลิปนั้นเนี่ยผมก็ถามลุงว่าเอ้ยทำไมผมดักไม่ได้ตรงนี้นั่นเขาบอกว่าที่ผมไปดักมันถูกแล้วแต่ใช้เวลาน้อยไปเขาบอกว่าต้องไปดักไม่ต่ำกว่า2วันถึง3วันครับเดี๋ยววันนี้คุณลุงเขาจะพาเราไปดักครับผมอยากให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยเจ้าตัวอีจู้ตัวนี้เนี่ย มันสามารถดักปลาได้จริงๆนะเว้ยทุกคนนอกจากปลามันยังเคยดักได้ตะพุงตะภาพน้ำนะครับเต่าอะไรพวกนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีของลุงกันบ้างครับเพราะว่าคลิปที่แล้วดูวิธีผมไงเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูวิธีของลุงบ้างนะครับว่าเขามีวิธีไงนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เตรียมตัวอีจู้หรือว่า ใส่เหยื่ออะไรในอีจู้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการดักของลุงของเรานะฮะ ว่าลุงของเรามีวิธีดักยังไงฮะ คลิปที่แล้วที่ผมไปดักจุดที่ผมพาทุกคนไปนะฮะจุดนั้นซึ่งผมคิดว่ามันจะมีปลาเพราะว่าผมเคยดำได้ปลาช่อนนี่ตัวขนาดแขนนะทุกคน แต่ครั้งนั้นแบบผมอาจจะใช้เวลาในการดักน้อยฮะคุณลุงบอกผมว่า ต้องใช้เวลาดักไม่ต่ำกว่า 2-3 วันครับ
แต่ว่ามีตัวเนี่ยนี่จะมันดูมั้นี่ยังไง นี่ ถั่ว
นี่ป่ะ
นี่ก็นี่จะมันดู
โอ้ทุกคน ถึงเอวบอกตรงนั้นว่า ไข่เปียกครับทุกคน โอ้โหสุดยอด โอ้ย นี่นะคุณลุงบอกว่าจะพามาดักที่ลำธารสายเล็กนะครับเนื่องจากตอนนี้น้ำท่วมนะครับถ้าเราไปดักที่ลำธารใหญ่นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนก็มีนะแต่ เอาชัวร์ๆแล้วคุณลุงบอกว่า มาดักที่ลำธารสายเล็กดีกว่ามีโอกาสที่จะได้พวกปลาลุงปลาไหลอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแอ่งน้ำขนาดเล็กหรือว่าลำธารสายเล็กนะครับ นี่นะฮะคุณลุงบอกว่าคุณลุงจะดักเนี่ย มันเป็นทางที่คนเอาไว้สัญจรครับเนี่ยทุกคนมันจะมีอีจู้ตัวเก่าไม่ทราบว่าใครมาดักไว้จนพังไปแล้วเนี่ยทุกคน นี่ เนี่ยมันจะมีอีจู้ตัวเก่าอยู่นะเนี่ย ซึ่ง สภาพก็ยับเยินครับขาดปุ้งจังหมดเลยฮะ
เปลี่ยนเลย
เนี่ย
แล้วมึงงานเลย
คุณลุงบอกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถามคุณลุงว่าถ้าเราดักตรงนั้นถ้าเกิดมีคนมาเจอเขาจะอะไรไหม พึ่ง
แล้วมึงงานเลย
นะโดเพนี่ ผมถามว่าถ้าเกิดมีคนสัญจรมาเจอแล้วเขาจะยุ่งของเราไหมคุณลุงบอกว่าคนแถวนี้เขามีคุณธรรมนะเขาบอกว่ายังไงก็ไม่ยุ่งครับ ไม่เหลือผมว่าไม่เหลือ เนี่ยเดี๋ยวลุงบอกว่าลุงจะเอาหัวอีจู้นะฮะลงมาทางด้านนี้นะครับพอเหยื่อมันส่งกลิ่นใช่ไหม กลิ่นมันลงไปข้างล่างเนี้ยปลามันจะขึ้นมา มาดูว่าการวางอีจู้รอบนี้จะ ล้มเหลวหรือไม่ล้มเหลวครับเดี๋ยวอีก3วันข้างหน้าผมจะพาทุกคนมาดูนะทุกคน นี่ก็รอ ให้คุณลุงเตรียมสถานที่ก่อนนะ ดูว่ามีความแตกต่างกับที่ผมวางรอบที่แล้วมากคุณลุงจะทำที่ที่แบบ ไม่ให้ปลาเข้ามาแบบด้านข้างนะคือตรงนี้เราก็จะวางอีจูนะทุกคนนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูว่า จะรุ่งหรือว่าจะ ร่วงนะทุกคน
<coughs> เบื่อตัวเล็กๆเนี่ย
คุณลุงบอกว่าอีตัวอีจู้นะครับดักตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนะครับ ดักปลาแล้วก็ไปจีบสาวนะครับ ตอนนี้คุณลุงก็แบบสองจิตสองใจว่าจะดักตรงนี้หรือว่าจะดักข้างล่างดีเพราะว่าข้างล่างนี้น้ำมัน ลึกกว่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาดูว่าคุณลุงเขาจะเปลี่ยนใจไหมฮะแต่ตอนนี้ก็อีจู้ของเราได้ที่ลงแล้วนะเนี่ย สรุปแล้วคุณลุงก็เปลี่ยนใจนะครับคุณลุงบอกว่าถ้าเราดักตรงนี้ใช่ไหม
ทิกล
วันสองวันนี้แต่เราดัก3วันไงวันสองวันนี้
ทิกลเต
น้ำอาจจะแห้งก็ได้ครับตัวอีจู้ก็จะลอยขึ้นมาปลาก็ไม่สามารถติดได้นะยังไงเดี๋ยวลุงก็จะ เปลี่ยนไปดักข้างล่างนะครับ
มันไม่อัพเลย
จุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำที่ดักใหม่นะทำเหมือนเมื่อกี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลงมือ ทำที่ดักอีจู้ของเรานะครับ
นะบ้าพอเราไปย่อลี เปโซยะเปโซ3 3 3 วัน3 4
ผมกับคุณลุงก็ได้วางอีจูเสร็จแล้วนะครับโดยการหารหัวอีจูลงไป ข้างล่างลำธารนะครับเพราะว่าลำธารเส้นนี้เชื่อมต่อกับลำธารใหญ่หรือว่าแม่น้ำลำพาชีของเราครับพอเหยื่อเราส่งกลิ่นเหม็นลงไปใช่ไหมพอปลาไม่ได้กลิ่นปลาไม่จะขึ้นมาครับคุณลุงบอกนะครับส่วนจะได้หรือไม่ได้อีก3วันนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูครับว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้คุณลุงบอกว่าอย่างน้อยก็ต้องได้ปูอะ ก็ดีกว่าคลิปที่แล้วนะที่ ดึงออกมาปั๊บนี่ไม่มีอะไรเลยผมนี่หน้าแตกนะทุกคน โอเคตอนนี้เราก็วางกับดักหรือว่าวางอีจู้ของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวผมกับคุณลุงก็จะกลับไร่หรือว่ากลับสวนนะครับเดี๋ยวอีก3วันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่3ที่เรารอคอยแล้วเดี๋ยวผมกับคุณลุงนะเราก็จะพาทุกคนไปดูอีจู้กันนะว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้นะฮะ แต่ผมคาดว่า ได้ครับทุกคน ผมคิดว่าต้องได้ครับ ถ้าไม่ได้ ผมจะไม่เอาคลิปนี้ออกสู่ สาธารณะเด็ดขาดนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปดูอีโจ้กันเลยครับ ตอนนี้ก็ฝนตกครับเราก็ไม่มีร่มนะครับผมก็มีพยางครับเดี๋ยวเรา
นะที่ที่นะผู้ยอ
ก็จะคุมหัวไปอย่างนี้นะครับทุกคน
ก็ จะกระจนนะ
ผมกับคุณลุงนะก็มาถึงจุดที่เราวางอีจู้ไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีปลาหรือว่ามีอะไรติดหรือเปล่าฮะเดี๋ยวเราต้องถามความรู้สึกคุณลุงอะ
ปลาเวีย
มีอะไรถูกไหมคุณลุง <laughs> โอเคเราจะมาดูกันนะว่ามีอะไรติดมาครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณลุงของเราเป็นคนดึงนะฮะเดี๋ยวผมจะเป็นคนถือกล้องให้นะ มีอะไรไหม เฮ้ยทุกคนมีปลาติดนะทุกคน เหมือนจะเป็นปลาตัวใหญ่ด้วย เธอเยอะมั้ย เธอเรื่องใหญ่ นี่ทุกคนได้ปลาได้จริงเฮ้ยทุกคนได้จริงด้วยเว้ย ตื่นเต้นนะเนี่ย ตัวข้างๆนี่ใหญ่ๆนะฮะน่าจะเป็นปลาพวงนะรอให้ออกมาก่อนนะน่าจะเป็นปลาพวงนะ โอ้ทุกคน ใช่แล้วทุกคนมันเป็นปลาพวง แล้วข้างในมีอะไรไหมเนี่ย ข้างในก็ จะมีหอย เหยื่อก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ โอ้ยคุ้มแล้วทุกคนเดี๋ยวจอ นี่ทุกคนได้ปลาพวงตัวใหญ่นะทุกคนรอบนี้ไม่เสียเที่ยวนะดู ก็เกือบเข้าเกือบแขนนะทุกคน โอ้ยได้ปลาพวงนะทุกคน คือผมเอาแค่ปลาพวงกลับมานะครับนี่เราได้ปลาพวงนะเว้ย การดักอีโจ้รอบ2ของผมก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับได้ปลาพวงตัวใหญ่มา1ตัวเกือบเท่าแขนนะครับหรืออาจจะใหญ่กว่าแขนนะฮะ ก็อย่างน้อยก็ได้ปลาพวงมา1ตัวครับ ส่วนที่ได้เยอะที่สุดก็จะเป็นพวกหอยเชอรี่ก็หอยตัวเล็กๆครับผมก็ปล่อยกลับสู่ลำธารแล้วก็เอาเจ้าปลาพวงมาตัวเดียวนะฮะ อันนี้ก็คาดว่าน่าจะโดนตั้งแต่ เมื่อคืนนะเพราะว่าผมไปดูเขาว่า คือปลามันตายแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาปลาพวงนี้กลับไปให้ยายนะฮะให้ทำเป็นอาหารมื้อเที่ยงของวันนี้ยังไงคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วมาดูกันว่าคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปไหนครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับทุกคน